หนึ่งเจงี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้แม่ย่าไปตลาดซื้อปูทะเลมานะคะ แต่ไม่ใช่ปูตัวใหญ่ค่ะ เป็นปูหนึ่งแจงงีค่ะ ตัวเล็กๆที่อยู่ตามชายหาดนะคะ
무슨 크기냐 이게? 능 쟁이?
นอกจากปูแล้วก็ยังมีเนื้อนะคะ ก็จะนำเนื้อมาเก็บไว้
쟁 이 쟁 바닥
ในช่องฟรีซเอาไว้ทำอาหารเวลาเราต้องการค่ะ
바 닥
สำหรับปูเราก็จะนำมาอ่อมใส่ซอสนะคะ ซอสจินคันจังค่ะ หลังจากล้างปูให้สะอาดแล้วนะคะ ก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีซอสค่ะ ซอสนี้จะใส่ตามตามความชอบของผู้ทานนะคะ
어 십 오 쪽 손 가락 정도
แต่ก็กะดูประมาณ สิบห้า ช้อนค่ะ แต่แม่ย่านี่จะกะด้วยสายตาค่ะ จากนั้นก็นำผสมมาผสมกับน้ำธรรมดานะคะ แล้วก็เติมเครื่องปรุงรสครึ่งช้อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่กระเทียมเป็นหัวเลยนะคะ ไม่ต้องทุบค่ะ หลังจากล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไปผสมลงไปในน้ำ จากนั้นก็เทใส่ในปูนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟจนกว่าปูนั้นจะสุกแล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นปูที่อยู่ตามทะเลนะคะ ที่อยู่ในทรายค่ะ ที่วิ่งเร็วมาก มีปูขังเต็มค่ะ เอามาทำอาหารอร่อยค่ะ 고기는 십만 원이야?
สำหรับอันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะที่
이 오늘 얼마예 요?
ซื้อมาจากตลาดค่ะ ซื้อมาเยอะจะทานครั้งเดียวก็ไม่หมดนะคะ ก็เลยต้องทำเป็นถุงเล็กๆใส่ไว้ในช่องฟรีซค่ะ เอาไว้รับประทานเวลาเราต้องการนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำอาหารและการถนอมอาหารไว้ทานในช่วงที่เราต้องการก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
그거 앞에 있는 거는 먼, 먼 저 먹어.
네. 나도.